สบายดีพี่น้องว่าสุขุสุขคนเนาะสบายดียามเที่ยงๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่บ้านนนหังเนาะ เอ้ยกับน้องอยู่ด้วยกัน
สบายดีป่าลุงสบายดียามเที่ยงตอนนี้เฮาก็เลิกโรงเรียนมาเนาะป่าลุง
เฮาก็เลยโรงเรียนยังใส่ชุดนักเรียนนะคะ
น้องมาหาเนาะป่าลุงน้องชายมาหาเนาะเฮาก็หาน้องป่าลุงเอ้ย
ใส่มา
นอนอยู่ได้ป่าลุง นอนเงียบอยู่เลย
หยอกน้องด้วยฮะ โดยมันก็หัวแอ๊ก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 เลย มันอ้ออะไรได้ฮะ เฮ้ยฮะเฮ้เฮ้เฮ้ เอ้ยรัดบัวน้ำคอยนะ นะเฮ้ยเนาะ มาหายังนั่งเบิ่ง
เอ้าเอ้าจะถีบอีกแล้วเอ้าโอ้ ฮ่าฮ่า
หาเฮ็ด
โอ้ยหามันติดวัดน้ำเอื้อยนะ อ่า นั่นนั่นก้อนนี้เอาวัด
เอื้อยก็บ่สบายเป็นยังก่อนละดอน บ่สบายใช่บ่
หัวซื่อๆเศร้าแต่วานนี่แล้ว
อ่า
เป็นยังจังไข่นะ
ไปซักยาวัคซีน
ไปซักวัคซีนกันโควิดพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้ฮู้เลยโทรมาว่า เป็นไข้ว่าซั่น ซักวัคซีน
คนในโรงเรียนนี่ซักยาแล้วนี่มีแต่คนไข้เบิด
เด็กน้อย ไข้เบิดเลย ซักวัคซีนกันโควิด จริงเด็กน้อยทางอันฝั่งไทยนั่น ต้องให้ผู้ปกครองมันเซ็นยินยอมหมดแล้วจังซักให้ได้ อันนี้จับซักเบิดเลย <laughs> ซักเบิด แม่นบ่เฮ้ย
วันที่31ก็เข็มสอง
วันที่11ก็เข็มสอง
เดือนนะ
อ้าว31ก็สิ้นเดือนนี่เด้ เดือนเมษาเฮ้ย เข็มสองเข็มสามนี่เข็มเดียวเลยนะครูไอ้สิ
เออ คนหน่อยแล้วไปซักเข็มสอง
เป็นอะไร
เขาอยากซัก
ใครก็บ่อยากซักบ่
บ่ซัก
มันเจ็บเจ็บบ่
เจ็บไหม
เจ็บแห้ง ตรงนี้น้องนอนเบิ่งนะฮะ เอ เอเอเอ
หืม
อันนี้ได้จ้ะ
ไป
อ้าว
ไปอันนี้ สบายดีพี่น้อง
มาแต่เช้ามานั่งทะลุทะเลวางงาน
สบายดีพี่น้องป้องปาย เพื่อสักครู่สักครู่น้อง FC ซ่องเอื้อยลัดดาน้องลุงพี่น้องเอ้ย พบพ่อกันอีกภายใน4 มื้อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ มื้อที่4ได้มาพบมาพ้อกันที่เก่า บ่ได้หายไปทางใดบ่ได้หายไปไส ยังอยู่แต่ว่า
บ่ได้ลงคลิป
บ่มีคลิปสิลงบ่แม่นบ่ได้ลงคลิปบ่มีคลิปสิลงบ่มีแนวสิถ่ายลงพี่น้องเอ้ยตามนั่นแหละเนาะ
ถ่ายลงก็มีคนเบิ่งอย่าว่านะ
นั่นเด้ ถ่ายลงก็บ่มีคนเบิ่งว่าซั่น
ก็เลย
นั่นดอกครับเอื้อยมันน่ะบักคำ
ลงแต่ส่งรัก เนาะ พอน้ำเอื้อยเอื้อยก็เว้านะแม่ โดยว่าน้ำน้อง
บ่ได้
โดยมันก็ ห้า ห้า เอ้ยล่ะเจ้าไปใช้มา ถามเลิกโรงเรียนแล้วบ่โอ้โหเนาะ ลูกนะ ห้า เฮ็ดบ่ เฮ็ดบ่น้องถามนะบอกน้องนะไหม
สิเมื่อนำเฮาบ่
มาแต่ใช้ มาแต่ใช้ห่านน้องบอก
สิเมื่อนำเฮาบ่
ห่าน ห่าน บอกน้องนะไหมมาโรงเรียน โดย หัวน้องโดยน้องก็หัวนั่น โอ้ย ลูกเอ้ย มันนี่นอนอยู่นอนห้างเด้อลูก นอนเอ้ยหลัดเด้อ
มันดื้อใด มันบริยานคน
ฮะ
ดื้อได้จิถึงมาพูดก่อน
ไก่บานา
ไปเอามาขาย ยังไร
ไปก่อน ไปหลัง
มีแต่พวกจอม สบายดีป้าลุงหน่อยไหม
สบายดีไหมบุ๊กเอ้ย
บุก มาแล้ว บุก พูน
บายดี
เออสบายดีบังฮัม สบายดีป้าลุงดู
สบายดี
สบายดีอยู่ยกมือพร้อมทีสบายดีว่ะที สบายดีป้าลุงว่ะที เฮ้อ อ้าวหมอนี่ได้สบายดีป้าลุงดูฮะ หมอหัวโปใหญ่นี่ <laughs> เฮ้อ หมอหัวโปใหญ่เด้นี่พูดนะโอ้ย ระวังมีดสิถึงมือเจ้าฮะ ปิ้งเด้อ ปิ้งเด้อปิ้งเด้อ ปิ้งก้นมันกินนะครับหัวมัน ทหารต้นค่ายใหม่เลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
นี่คือดำแท้วะ
นะ
มารอบนี้คือดำแท้
ดำแต่เก่า
บ่ หรือว่าออกกันตะเวน ดูโพดบ่ ออกลาดตะเวนดูบ่เลยดำ ลาดตะเวนเหงื่อบ่จักแล้ว บ่าวสวรรค์ กำลังคั่วเป็ด
เออตัวใหญ่
เป็ดผู้ลงใหญ่ ซ้ำตัวนี้บ่จังนี่เนาะ ยันซ้ำตัวนี้อยู่นี่ ของแซ่บพี่น้องเอ้ยเกิดขึ้นนี่แหละ
เอาเบิดนี่บ่เฮอลืออะไรสิ
เฮ้ย เขาว่าเขาบอกเพียงน่ะเขาบอกเพียงน่ะทางน้ำน่ะได้ใส่บ่ได้เค็มว่ะ
เออเขาพูด
เออเขาขุดแล้วเพิ่นบ้านเฮา
แต่
เจ้าว่าอยู่ในนาเจ้า
กำลัง
ใช่
ก็ได้เนาะ
ล้างถ้วยล้าง
นี่ในน้ำ
ได้
บ่วงพี่น้องเอ้ย
เจ้า
บ่ได้ลองเบิ่ง
น้ำไม่อีวงนี่ก็บ่ได้เค็มนี่มันถังแค่หม้อนี่
บ่ดูน้ำละ
น้ำความงาม
ใช่
ไม่ได้ละ
มึงดูหาอยู่บ้านจนเฒ่าฮักกระตื้อน้ำมาบ้านนั่นนี่อึดน้ำอึดในเพิ่นไปอยู่
เจ้าน่ะมาบ้านมาตีว่าน้ำอึดน้ำ
อืม
บ่อนใกล้น้ำแล้วบ่ได้ว้าวโอ้ย
เพิ่นบ่ได้อยู่หมองมีน้ำแล้วเพิ่นละเว้าคือ
น้ำแล้วน้ำอะไรแต่ชามอะไรแต่
อ๋อนี่นะ
ทั้งอันนั้น
ทางน้ำเนาะเพิ่นซื้อใหม่บ่
เอาน้ำยังบ่ทันได้มา มาแต่เพื่อนมันเถาสัตว์บ่ทาง
น้ำยังบ่มา
เออ
แค่ที่ใช้มางานก่อนเนาะ
เด็กนุ้ย
อ้าวพออีนุ้ยเด้อฮะจะมาแต่ขึ้นเฮือน
โอ้
ขึ้นเฮือนอยู่ไส
ก็ไปแก่เอาเพราะว่าบ่มีเวลา
เฮือนอยู่บ้านน้องเป็ด เฮือนเฮียน้อยน้องเป็ด
ทางเข้ามาบ่ได้ว่าบ่เดียวกันบ่วะ
ว่าเบิ่งเด้อไปหามีดก่อนว่าเพิ่นมานะ
เป็ดมาแล้ว
ว้าวตัวเองบ้างอยู่ไรแม่แล้วว่าหมอ
แล้ว
ไอ้เฮียน้อยไปเฮ็ดเฮือนอยู่น้องเป็ดอีเลย
เออไป
ไอ้ดงเพิงนี่กำลังหนึ่งบ่
เออไปซื้ออยู่พุ่นอีก
มันต้องเว้ากับเฮียน
มาเอาอยู่เฮือนปเวียงกันเคยลบ แก่เมื่อแก่เมื่อ งานในเงินไปแก่เองเนาะ
ฉันเอามาให้พวกนะตัวเองหรือว่าพวกขาด
มัน โอ้ยอดเอาอดเอาน้ำประปาสิมาเลย
มันสิบ่ได้ใส่นะ12,000
12แล้วบ่
ฮะ
คือว่า 10
บอกจากแล้วว่า
สิบสิบ
ชิปเลยมั้ย
12,000แหละ
ได้ยินว่าชิป
ถอกก่อน 5,000 ว่าดีนะ
สิบจ่าย สองเทือ
ขอได้ก็ขอขอดใส่รถนะแนวมันสิสบายเฮาน่ะ
โอ้ยสาธุแล้วก็ยังจะใจเดือนหนึ่งหรือว่า10 มื้อก็ตายครับ
เอาเขาคืนเงินเฮาว่ะ
เอาใช้น้ำได้ปีหนึ่งจะจ่ายอีก5,000เอาอ่ะ
เห็นบอกว้าวตัวใดก็คือ
ไปว่าก็คือ่นะ
ค อยก็ได้เงินซื้อๆได้
อะไรที่ตั้มมดจะบอกยาย
ยังไม่ได้จ่ายเงินหมดนี่ขึ้นรถทั้งเฮือนเนี่ยเด้
บอก ที่ตั้มมดจะบอกหมงหุงนะลอกประเภทก็ได้กระโดด
แน่เจ้าของมาใช้สาเจ้าของโครงการ
จ่ายสดแล้วโอ้ยในขี้ดินก็ยังยาก
เจ้าของน้ำนะมาแต่ไส
แล้วแต่
มันเหล่า
เออมันเราเฮ็ดเองบ่
บ่อันพวกน้ำมีพวกทุนอีกลงทุนอีก
แต่เขาว่าบักอันผัว
พวกนม
นี่แม่นี่แม่
อีอันนี้นี่ค่ะว่า
ไป
มาเจ้าได้หะ
พี่น้องผัวอีอันนี้นี่
มาบอกกี่
เขาว่าผัวอีโบนะบ่
เคยมึงฮะ
ผัวอีโบใช่ไหม
มาบอกกี่
เอาบ่ได้ปิดฝาซะบ่นี่
อ๋อนี่นะผัวอียัง
มันคือสิฮ้อนจักเทื่อ
สามีไม่ทีนะ
โอ้ยข้าพี่จะมันจะมาเหาะ
บ้านเราอะนะ
บ่เอาแน่นี่เลยติ
ผัวอีโบเห็นกาวนะ
อุ่นก็เย็นซื่อ
โอ้ก็
ผัวอีแบบนั้นแล้ว
ย่านแต่เขาขี่รถวุ่มมาเนาะขี้ฝุ่นมันสิกุบมา
เพราะอะไรนะนาเจ้าสิลอกไปเพียงกว่าเดียวกระโดดนะ
แต่ก็กิน
อุ้ย กระเด็นมันเบิดนะยาย
นะเราก็เนี่ยมันได้ย่ำแน่
มาเบิ่งข้างในพี่น้อง
มันบอกกายมันเป็นเก่ง
เอา
เฮ็ดพาขวัญ
ลอกให้ได้นะ เอา คือเป็นไง ลอกไม่ได้ ฮะ
มีการลอกหนังบ่ปานนั้นกะหนังงัวอะไร โอ้ชำนาญนี่เนาะ ทหารเฮ็ดนี่
กูมาแต่เงินบ่ครับ แต่พ่อแม่ก็ว่าต้องมาส่องคือบ่ถึง แต่ว่ากับกันหามา
ยังบักหำบ่ลูก โอ้ยยังถึก บักหำอยากนอนบ่ลูกบ่โอ้โอ้โอ้ยถ้าอยากนอน บักเถิกอยากนอนบ่ เด้อกลัวน้องมึงเด้อฮะ เฮียหลัดกลัวน้องมึงเด้อ โรงเรียนตอนแลงก็บ่ได้เข้า แม่นบ่
ได้เข้า
ฮะ
ได้เข้า
บ่ได้เข้าตอนเช้าได้เรียนอยู่
เรียน
เอากล่อมน้องอือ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  อือ อือ ว้าวได้ไหมเพลงกล่อมน้องนะนั่นได้สิ ลาลาลาป้าลุง
คลิปนี้ก็มีอย่างหลายเนาะป้าลุงเอ้ยขอบบุญขอบคุณเด้อที่กลับมาส้มเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเด้อป้าลุงเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสวัสดีจ้า